ขิงอ่อนและขิงแก่มีสรรพคุณต่างกันมากกว่าที่คุณคิด ทุกท่านรู้หรือไม่ว่าขิงอ่อนและขิงแก่นั้นก็มีข้อดีที่ต่างกันค่ะ เรามาทำความรู้จักกันนะคะ ขิงอ่อนนั้นจะช่วยทำให้สมองสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ช่วยป้องกันหวัดขับระบายเหงื่อ และยังแก้คัดจมูกแก้หวัดได้อีกด้วยค่ะ ส่วนขิงแก่จะช่วยขับละลายเสมหะ ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือน ปวดท้อง แน่นท้อง ท้องเสีย แก้คลื่นไส้อาเจียน เมารถ เมาเรือ และยังแก้ปวดหัวไมเกรนได้อีกด้วยค่ะ
ขอบคุณเพื่อนเก่าและใหม่ที่เข้ามาชมคลิปในครั้งนี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนา ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยทำคลิปยอดปังๆ สาธุสาธุแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ้าของคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Thank you to old and new friends who came to watch the video this time. I wish you all happiness and success in whatever you think of. May your wishes come true. May you be wealthy and create amazing videos. Amen. See you in the next video. Don't forget to like, subscribe, and share to support the creator. Thank you very much. Goodbye.